บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดที่ 3 คำที่ 41 ถึง 60 เกม กอเอเก เกมอเกม เกม เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร เกลือ กอรอเอือเกลือ เกลือ เก้าอี้ กอเอาเกา เกาไม้โทเก้า ออีอี อีไม้โทอี้ เก้าอี้ เกาะ กออะเกาะ เกาะ เกิด กอเออเกอ เกอดอเกิด เกิด เกี่ยว กอเอียเกีย เกียวอเกียว เกียวไม้เอกเกี่ยว เกี่ยว แก กอแอแก แก แก่ กอแอแก แกไม้เอกแก่ แก่ แกง กอแอแก แกงอแกง แกง แก้ว กอแอแก แกวอแกว แกวไม้โท แก้ว แกะ กอแอะ แกะ แกะ ใกล้ กอรอไอไกล ไกลไม้โทใกล้ ใกล้ ไก่ กอไอไก ไกไม้เอกไก่ ไก่ ไกล กอลอไอไกล ไกล ขน ขอโอะโข โขนอขน ขน ขยะ ขอยออะ ขยะ ขยะ ขวา ขอวออาขวา ขวา ขอ ขออขอ ขอ ของ ขออขอ ของอของ ของ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ